น้องจะขอถามมาเออ พยอดอารี เวลาไม่มีงานเล่นพอเนื้อเย็นตัวของพี่ระอารื่นระอารมณ์อาชีพอุดมทำอะไรเยอะ
ไพ่เล่นไฮโลตีไก่
ถ้าถิ่นฐานบ้านโจทย์ไอ้อ่างหมดอย่างงามมาได้ไม่เล่าเขาหน้าพอเนื้อเย็นมันเป็นยังไง เย็นมันเป็นยังไงถ้าถิ่นฐานบ้านโจทย์เขาก็ว่าไอ้อ่างคด ไอ้ยาอ่างงอเจ้าเล่าความไม้หมูไม้หนูไม้แมวบ้านสุนิดนี่แล้วฝนไม่มีเลยน้ำไม่มาก ไม่อย่างหนักและอย่างหลวงสุนิดก็ห่วง
และแล้วเสียวนก็เดินมา แล้วก็ทำหน้าทำตา บอกพี่บอกน้องว่าอยากจะได้เมียใหม่ แกวนมึงฟังแต่ชื่อแต่แกไม่ค่อยเข้ามาหาเองดอกวนอย่างเดียววนวน
ไอ้อย่างนักแกเคยได้ปล่อยน้ำเข้านาใครแล้วหรือยัง เออโน
เออมันยังมาถามว่าเคยปล่อยน้ำเข้านาใครแล้วหรือยังหนอ
จ้า
บ้านพี่มันแรงหลายน้ำไม่ไหลเลยหนอ
จ้า
อีนางเอ้ยสุนิดอย่าถามยังนิดเลยยังหน่อย
เลยาจ้าที่จ้า
บ้านอื่นตกฝนน้ำท่วม บ้านฉันนี่จะมันเป็นอะไรมันแรงหลาย
มันเป็นยังไงพี่
ทำนาแปดไร่ลงทุนไปหมื่นกว่าบาทได้ข้าวสี่ถุงปุ๋ย
เออ
มันแรง
มันเลี้ยงหลาย
ไอ้ดมโมโหเลยไถในนานี่วางข้าวโพด
จ้า
ไอ้คันไปวางเลยข้าวโพดก็มีแต่มดมีแต่แมงบ้านฉันฝนแรงเม็ดไม่มีมีแต่โมยเพราะมันแรงมากไม่ไม่นะ
เขาเรียกฝอย
ไม่ฝอยดอกพ่อแม่กูเรียกหมอยข้าวโพดมาแต่น้อยนี่แหละพ่อแม่กูนำเรียกบ้านเองก็เรียกไงไม่ใหญ่ ฮะ บ้านเองก็เรียกไง น่ะทั้งนุ่นหมอย แกนี่ก็โพดปลาเดียวกัน มึงไม่เคยเห็นนี่นาง
เป็นไงพี่
มึงไม่เคยทำไรข้าวโพดมึงไม่รู้เรื่องหรอก
แม่เป็นไง
ข้าวโพดนี่เวลามันออกดอกหัวซบแรงนี่มันจะไม่มีเม็ด
โอ้ไม่มีเน็ต
อูแหวกดูเห็นเม็ดอยู่เม็ดเดียวนอกนั้นมีแต่หมอยชุยุเลยนางมึงเชื่อกูเถอะนะกูเคยทำไรข้าวโพดมาก่อน
โอ้ยเอาหมอยก็หมอย
และแต่ มันไม่ทำโศกทำเศร้าทวงเข่า ยังทำสังทวนัยอยู่ว่างๆฉันจักสารทำรอบทำใส
จ้า
หน้าตาอย่างนี้ฉันทำเป็นมดทางใสทางรอบทางหมวง
จ้า โอ้
มีอย่างเดียวคือกระด้งไอ้ดมเกลียดมาก
จ้า
มึงรู้จักกระด้งไหม มีอย่างเดียวคือกระด้งไอ้ดมเกลียดมากไอ้ดมจะอยากนอทำไม เพราะฟัดเข่ามาไรมันถูแต่ของเมียกูเลยไม่ทำ มัน
โอ้ยมันเป็นทรงไหนนะเบิร์ด
ไอ้มึงกินแต่เขาโรงสีที่รู้สมบัติอะไร
มันเป็นยังไงล่ะ
รุ่นย่านี่ย่าอะไรคนเท่าๆชื่อย่าอะไร
ดำ
ฮะ
ดำ
ยาดำ ยาดำนี่สมัยแต่ก่อนไม่มีโรงสี
จ้า
ยาขาว ยาขาวนี่แต่ก่อนไม่มีโรงสีเงาะมาแต่ไรแต่นางเงาะจะได้รับได้นอนเนี่ย
แล้วทำไมเรา
เงาะต้องมากอข้าวใส่กระเดืองแล้วตำก็สากมือปกปกปกพอแหลกแล้วก็กอใส่กระด้งแล้วก็มาแปะก็คอกระดองอย่างนี้แล้วก็ฟัดชุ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 ว่า อีตอนฟัดนี่กูไม่เครียดหรอกนาง
ตอนไหน
กูเครียดอีตอนกระไทยนี่นะมึงเอ้ย
ไง
รวงหมดไม่มีเหลือ
อะไรร่วง
เม็ดเขานั่นแหละ
เก๋ก็ว่าไปเนาะพี่เนาะ ไม่ว่าผู้หญิง